กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Fight Club Thailand ด้วยครับ เอาละทุกคนไปต่อ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับแม่กลองสังเวียนที่มีแต่ความรุนแรงรอยยิ้มและมิตรภาพนะครับก่อนจะมารู้จักนักชกทั้งสองฝ่ายฝากกดติดตามกลุ่มไฟท์คลับแม่กลองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับมาดูนักชกด้านซ้ายมือนะครับ ชื่
ชื่ออาตือครับ
ออาเตอร์นะครับอาชีพอะไรเอ่ย
ฟรีแลนซ์ครับ
ฟรีแลนซ์นะครับนะบ้านอยู่ไหน
เมืองทองครับ
เมืองทองธานีนะครับมาดูนักชกด้านขวามือชื่ออะไรครับ
กี้ครับ
นิกกี้
ครับผม
อาชีพอะไรครับ
นักศึกษาครับ
นักศึกษานะครับนะบ้านอยู่ไหนเอ่ย
อยู่หลักสี่ครับ
อยู่หลักสี่นะครับนะสองคนนี้จะมาเจอกันนะครับไม่รู้จักกันนะครับนะหันหน้าเข้าหากันนะ จ้องตาครับเข้ามาใกล้นะครับเข้ามาใกล้นะครับจ้องหน้ากันนะครับ ต่อยทำให้เต็มที่ฟังกรรมการคนเดียวนะครับโอเคแยก ไปอยู่มุมนู้นเลย มุมนู้นเลย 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 วันยางพร้อมวันยางพร้อม พร้อม ไป โอ้ เจ็บเปล่าเจ็บเปล่าเจ็บเปล่าโอเคจะเตะเตะเข้านี่นะโอเคไป ไป เจ็บเปล่าเจ็บเปล่า ไม่ใช้ศอกนะไม่ใช้ศอกนะ ไกลหน่อยไกลหน่อยปึ๊บ เดินหน่อยเดินหน่อย หนึ่งผ่านแล้วหนึ่งผ่านแล้ว เดินหน่อยเดินหน่อยเดินเข้าหน่อย เดินมาหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย มีแค่3 นาทีมีแค่3 นาทีใส่เลย ขอเสียงตบมือเลยลูก ใส่เลยใส่เลยมีแค่3 นาที เป็นไรวะได้ไหมได้นะโอเคไป มามีแค่3 นาทีแล้ว เคลียร์หินด้วยเพื่อน ต่อยหน่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อย เหลือนาทีเดียว ต่อยหน่อยต่อยหน่อยเหลือนาทีเดียว ต่อยหน่อยต่อยหน่อย กว่าจะได้ต่อยกันนานนะ มา 30 วิสุดท้ายนะใส่เลยนะไปไปเลย30 วิสุดท้ายไปดิใส่ดิ ไปดิ มาลูก10 วิแล้วลูก ลูก หมดยกครับหมดยกหมดยก มาคนละฝั่งเลย เป็นไงครับ
เป็นไง โอเคดูแลกันนะ
โอเคเอานี้ก็มือเลยลูก
กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Fight Club Thailand ด้วยครับเอาละทุกคนไปต่อ